สาเหตุที่พวกเรามารวมตัวกันได้นั้น เพราะพวกเรามีไลฟ์สไตล์การทำงานที่คล้ายคลึงกันค่ะ
จึงทำให้พวกเราเข้าใจกันและกันและประสานงานกันได้เร็วขึ้นค่ะ
เนื้อหาโปรเจกต์ที่เราเลือกได้แก่บทที่ ห้า การพัฒนาบุคลิกภาพ
และบทที่ หก เทคนิคและวิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่น นำเสนอในรูปแบบวิดีโอครับ
โปรเจกต์กลุ่มเราจะล้มเหลวได้นั้น เพราะขาดความไม่กระตือรือร้น และขาดความรู้ไม่เพียงพอ
และโปรเจกต์กลุ่มเราจะสำเร็จได้นั้น เพราะพวกเรามีความสามัคคี และเข้าใจในโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมาย